ได้ดี เออนี่เป็นจิ๊กโก๋เหรอ เอาอ่านก่อนมานี่ อ้าวนี่พี่คือพี่เวฟอ่านคำขวัญ
ชีวิตจะล้มเหลวเหมือนตกเหวเพราะเสพยา
อีกรอบหนึ่ง
ชีวิต ชีวิตจะ ล้มเหลวเหมือนตกเหวเพราะเสพยา
ตบมือหน่อย
อย่าคะนองลองยาเสพติดพลาดเพียงละนิดชีวิตจะพังทลาย
พลาดเพียงนิดทำไม
พลาดเพียงนิดชีวิต พังทลาย
เอาตบมือหน่อย
เสพแล้วติดปิดอนาคตไม่อยากสลดงดลองยา เสพแล้วติดปิดอนาคตไม่อยากสลดงดลองยา
ครูแก้ให้เอาต่อไป
ชีวิตจะพังพินาศหากเป็นทาสของยาเสพติด ชีวิตจะพังพินาศ หากเป็นทาสของยาเสพติด
ตบมือเขาหน่อยนั่นเอาถ่ายรูปก่อนคุณครูธีรวัฒน์ <laughs> ตัวแทน อ่าคุณครูธีรเอาชูผลงานดีๆถ่ายภาพ